ตื้อตึงเล่เล่นี่ไปเลยนะซึ่งกระโดดน้ำเอาไม้เรานะ เอาเล่เล่กลองเอาไปเลย ไปเลย ไปเลย ไปเร็ว
Ya, dong dia. Jom dong.
จมได้ไม่ปลื้อ จมเล่นะจมเล่นะ
Hả?
เล่เล่จอกันเล่จอกันเล่จอกัน
Macam kan nak mah. Ha, itu. Itu. Kalau nam, sama jom bi ah. Ah, lah lah. Udah.
มีงานวันชนเผ่าไม่ปกติข้างหลังคือมีหมอแกนแล้วก็ กะเหรี่ยงจากทางภาคเหนือซึ่งกา มันนี่เขารวมตัวกันจัดกิจกรรมมันเหมือนเป็นวันของพวกเขาอะ ซึ่ง จากตอนหลังที่มันมีข้อมูลเข้าว่าเรื่องป่าเรื่องบุกรุกป่าเรื่องอะไรกันจริงๆแล้ว เขาอยู่มาก่อนที่องค์กรเรามันจะเกิดมาเช่นเดียวกัน เขาอยู่มาตั้งแต่สมัยไหนไม่รู้ซึ่ง จะพูดว่าเขาเป็นผู้บุกรุกไม่ได้เขาคือผู้บุกเบิกคือผู้บุกเบิกเช่นเดียวกัน เบอร์ขนั่งมาเล็กในสมัยรัชกาลที่5ที่องค์พระเจ้าทรงมารับไปก็ไปจากที่นี่สมัยนู้นซึ่งก็อยู่มาก่อนนั้นแล้วคิดเลยล่ะ <laughs> ซึ่งหน่วยงานอื่นที่เพิ่งตั้งมา ทำเพื่อ อย่างหน่อยให้คนที่เขาไม่รู้เรื่องอะไร บางทีที่คำจะสำคัญว่าชีวิตที่ส่วนหนึ่งมันแสนจะหัก พอเป็นสาราตึ้งน้ำตาเลยไม่ใจตึงนะครับวัน เจ็บ <laughs> วัยรุ่นนี่มันกลัดวันหนึ่งไม่รู้กี่รอบไหมมันรองตะแกนี่ <laughs>
เนี่ยเลย พวกเราเกียร์เลยกับเราเนี่ยมัน
วันนี้ โอ้วันนี้ วันปีใหม่ของพี่น้องเจ้ามันนี่นะ ที่เรา มาเลี้ยงกันเอง
เรากินอันนี้
<laughs> ผมก็ได้รับมอบหมายในการเขียนป้ายนะ อยู่ที่มาแต่บ้านนกได้ลังรถยิงไหม
เอาแล้วคนมากเลยไม่รู้ เลยกล้วยเราใช่ไหม
โรงเรียน โรงเรียนภูบรรทัด
บอกไว้วันนี้เหยียบโรงเรียน มาแต่เดี๋ยวลง
ต้องเขียนติดตำเพื่อนะ
เดี๋ยวพวกเราช่วยเราเพลงยาทุกคนนะเดี๋ยวผมเขียนไปเสร็จ กำนันเคยไอ้นู่ร้อนดื้อร้อน เดี๋ยวมาจอดื้อฮะวันนี้เดี๋ยวเฮ้ยเป็ดเลย
เดี๋ยว ปล่อยลงละมับ ให้มันจากข้างล่างอะไร
ไม่แรงงานจัง
ไปเลยอย่าไปไหวเลย
ยักษ์หลอกโก้ใช่ไหม
ไม่อยากหลงโห
เลยอย่าครับ
โรงเรียนแรงเร็วโรงเรียน แรงเร็วแรงเร็ว
อยากก็ไปโรงเรียน โอ้เยี่ยมมันงูอยากก็
โอ้มันนี่ที่เกี่ยวมั้ย
ปาลิติวปาลิติว
ไอ้ได้ดาว
โอวงโอวงโอวนอยู่ไหม ปาลิติวใช่ไหมงูยิงกันไหมงูยิงขึ้นต้นไม้ไหมปาลิติว
ไปดิ
อะไรแล้วที่นี่ ตุ้งแจ้ตุ้งแจ้
ปาลิติวตุ้งแจ้
ตุ้งแจ้ เพลงลุงจำ
อันไหนอะ เขียน
ไปตัวทหารเลยใช่ไหม
โอ้ทุนน้ำเราเล่นปนด้วย
ลืมโวยไหม
ไม่เอาเตะ
อย่าก็
ไม่ปลื้มไม่ปลื้ม โอเคไหมได้อยู่
ได้อยู่
เขียนปิดเลย ปลอบีร่องคนเดียวเลยจ้องแป๊กโรยังเลย ได้ว่าเก็บลงปืนนี่
อย่าลงเรื่องเลยโอกลิดเลยอย่าลง กกเตะลงยงนี่
อ่านวัดมากว่า
ย่าง ได้
ไอ้ต้อมเอาไป
ลำไปนิดนึงไม่ปลื้มนะครับ
แล้วเดี๋ยวโมเก้า
ไม่ต้มตี้
ต้มมึงอย่างเคยไหมแล้วเดี๋ยวโมเก้านี่เหรอ
มึงอย่าบอกมึงไม่เคยนะ
ไป หน้ามึงที่ไป
ได้แล้วนะ
เม
ตามสภาพ ก็ช่วงส่งท้ายกันก่อนล่ะครับนั่นแต่เดี๋ยวเราจะลงไปที่บ้านพี่ยงอีกที่หนึ่ง แต่เดี๋ยวลงไปที่ข้างหลังอีกที่หนึ่งนะครับพี่กุ้งเดี๋ยวเจอกันแล้วนะวันนั้นก่อนมาแล้วได้บ๊ายบายดิบ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายเร็วบ๊ายบาย ไปเอาไก่ลงมาข้างหลังไปเล่นน้ำกะเว้กะเว้ตีกันตีกัน กะเว้ตี เบอร์ต้มน้ำเด็กเดียวไม่ตันได้กินที่ อะไรปีลงแต่เดียวตรงชาร์จเอาไปไว้ข้างหลังก็ได้ติดที่หน้าโรงเรียน
ว่างๆมาสองคนเดียว
มาเดี๋ยวมาคนเดียวมันได้เดี๋ยวตัวบอกไปลงเพราะว่าไม่เดี๋ยวต้องมาเก็บปืนเลย
รอดเนียนมาตั้ม มาดิมันไม่
เนี่ยก่อยบอกโบเนี่ยบอกโบจอยนี่ จอยครับไอ้นะ
น้ำปื้อไอ้ต้มไม่คนหนึ่งไอ้ต้มโอ้ใต้โหลไอ้จัดไม่ต้องรบนะ
น้ำเปื้อ คือไม่พอไล่คนน้องเขาขึ้นอย่างว่ามันทำไรไม่ถูกตอนนี้ผมเดินตีนเปล่านะครับเกือกยังไม่ได้
Abi,
คือเรื่องของเรื่องเดนี้ไม่ต้องกลัวเบื้องกวดบาท เราไม่มีอยู่แล้วน้ำเต้งจริงเดียว
ตอนเราเดินไม่ได้เกือบกันเปล่าแบบเรากันปุ้งเป็นไม่กล้าตีนเลย
Abi,
มันดีวะเลย ระวังพลีดค่ะ ผมไม่ตันเลี้ยวพลีดเลี้ยว มาดิมาดิมาดิ
Lam,
โชคบายบายดีเร็ว สวัสดีเร็วบายบายคนนี้น้องโชคซุปเปอร์เทนนะครับไปเปิดดูในรายการซุปเปอร์เทนได้ตอนที่น้องยังเด็ก
พิมพ์ไปน้องโจ๊ก
พิมพ์ไปเลย
น้องโจ๊ก
น้องโชคซุปเปอร์เทน ไปเป่าลูกดอกเอารางวัลมาฝาก พี่น้องเจ้ามันนี่ตีเป้าได้เยอะมากมายนะครับ
นี่เดี๋ยวจะจากรายการอยู่เบื้องนี่เลยนะ
อ๋อป้าน
ตอนนี้มันไม่จ่ายยามันไม่ใหญ่ลูก
เก่งเก่งเก่ง แต่เดี๋ยวนี้เราลงไปข้างล่างนี่จะเป็นตอนใต้คลองป่าบอนใช่ไหม เป็นตอนใต้ถ้าขึ้นไปข้างบนบนยอดข้องก็จะเป็นตาน้ำ แต่พอขึ้นไปมันก็เป็นไล่แยกมาร่วมกันใช่ไหมพี่ลุง
ใช่ เป็นใต้โตใต้อวย
ยังไม่แล้วครับเกือกผม
ห้างลงมา
เป็นอะไรที่น่าประทับใจมากๆนะครับวันนี้ ก็ได้ ข้อมูลไปมากพอสมควรที่จะเอาไปทำงานนะครับ แล้วก็ได้มาแบ่งปันรวม กินอาหารกันนิดหน่อยตามกำลังกัน เดี๋ยวเราซื้อของที่มาจากในลาดบ้านเรา มาแบ่งให้น้องๆได้กินกัน โดยกรรมวิธีการปรุงแบบของเขานะครับใส่บกไม้ไผ่แล้วก็มก ผมจะได้กินว่ามันสักวันหนึ่งเลยเดียว ไม่ตันเด็กๆ ตรงนี้จะเป็นเหมือน โรงเรียน <laughs> เหมือนโรงเรียนเขาจะมานั่งเรียนนั่งซื้อกันตรงนี้ ที่เราถ่ายไปเลยในตอนคลิปนะ หลังจากนี้ครับผมก็คงจะไปลงไปเล่นน้ำระกิดนะครับ ลงไปเล่นน้ำว่าไป
ตอนนี้ก่อน
เดี๋ยวก็วางกลองแป๊บหนึ่งนะครับ เสียงลำธารดังชัดขึ้นนะครับได้ยินไหม ผมต้องลงไปล้างเกลือกล้างทุ่งเตา ลุยโคลนมาเล็กเดียว เดี๋ยวมีโอกาสจะพามาแล้วนะครับบรรยากาศดีมากๆเลย เที่ยวเล่น บรรยากาศหน้าปลัดน้ำมาครับ เดี๋ยวก็ตั้งกลองตรงนี้ก่อนน้องควักกลองดิ กด อยากลงไปข้างล่าง
จะไปก่อนไหม
ครับวันนี้คือเรื่องราวเล็กๆของ พวกเรานะครับแล้วก็น้องๆเจ้ามันนี่ที่ผู้บรรทัดครับทุกคนบายบายเร็วบายบายเฮ้ยบายบายเลยยกมือบายบาย มันเกินเลย โจกไม่เมื่อไหร่ของตัวตัดเลย เกิน บายบายเร็วบายบายเร็วบายบายเร็ว เร็วก็มาถึง ช่วงของการโดนน้ำครับแต่ว่าผมไม่โดนนะ โอ้ เอาไหน ลงไปเร็ว ว่าดีนะมันรู้ได้เหรอ เดี๋ยวเราลงไปได้ทางไหนวะ เราทำให้เที่ยวตรวจครับอยู่ตรงกัน ก็เมื่อน้องๆก็ลงมาส่งนะครับก่อนที่พวกเราจะเดินทางกลับ ผมก็ลงมาเก็บภาพ เอาแน่ไปเร็วไปโดนไปเร็วเร็ว เจ้าตื้อตรงนี้ไปนะตื้อตึงเล่นี่ไปเลยนะซึ่งกระโดดน้ำของไม้เรานะอ๋อ เล่กลองเอาไปเลย ไปเลย ไปเลย ไปเร็ว
Ya, dong dia. Jom dong.
จมดาวไม่ปลื้อ จมเล่นะจมเล่นะ
Hả?
เล่เล่จ้องนั่นเล่จ้องนั่นเล่จ้อง
Mà chôm con là mưa. Hả, ai tô? Ai tô? Có đâu nào? Hả mà chôm mày à? Ờ, rồi, rồi. Ôi trời.
โอเคขอบคุณครับ bye bye เร็ว bye bye ก่อน bye bye ก่อน bye bye <laughs> อีโดดเองกระจัด เที่ยวพลัด โน่โน่โน่ยังไม่จบยังไม่จบ ว้า <laughs> ตีลังกา ครับก็วันนี้จบสิ้นภารกิจนะครับได้เวลาเดินทางกลับกัน
เนี่ยเดี๋ยวหลักขึ้นเรื่อง
พลาดเลย <laughs> น้ำตาแม่นลงมาถึงน้ำตาแม่นแล้วนะครับ บรรยากาศดีมาก ได้สาระเราไปไหมวันนี้ ได้สาระ
สาราล้วนๆครับ วันนี้ได้รับพลังงานธรรมชาติเข้าสู่ชีวิต เต็มแม็ก เต็มแม็ก
เอ็ม แต่เดี๋ยวเราต้องนั่งร่างกายไหมวะ <laughs> โอเคครับนุกกับร้อยทริปนี้อยู่กันที่ป่าบอนนะครับ ยอด ไม่ใช่ยอดเสือเข้าผู้บรรทัดพื้นท้ายผู้บรรทัดนะครับนู่ กูเมลนายกเมลหรือว่าน้องเมลสตาร์ทรถแล้ว เรามากับซุปเปอร์คาร์คันนี้นะครับแล้วเราก็จะกลับกับคันนี้ นี่ซุปเปอร์คาร์จริงๆ
เร็วเร็วเร็ว
เจอกันไหมครับสวัสดีครับ ตอนแรกว่าจะปิดสายเทปแล้วแต่ว่ามาเห็นบรรยากาศการเดินทางครับก็ไม่ติดตัวจะได้แล้วนะ นี่กลับมาถึงจุดกลางเต็นท์ที่ว่าเราเคยมากางเต็นท์มั่งเลยตอนนี้น้ำจมเม็ดเลย เสียงลันออดแอดออดแอดนี่คือเสียงของรถ <laughs> รถเป็นไม้ ยกนิ้วให้เลยครับ โชเฟอร์คนนี้ครับแมวบาราสครับ ไล่ตำแหน่งครับเป็นนายกกัน เป็นโกแมวกัน
แนวจริงครับกับ
ได้ยินเสียงไหมครับได้ยินเสียงไหมครับ <laughs> กับรถเครื่องมาหน้ามานะพี่น้องนะโอ้กับรถเครื่องเยอะๆ นี่ความสวยงามของบึง แล้วเจอกันใหม่จ้า